สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีสาระความรู้มาฝากกันด้วยค่ะ รู้หรือไม่ ทำไมต้องผ่าฟันคุดก่อนอายุ 25 ปี ฟันคุด คือฟันที่ไม่สามารถขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งปกติได้ ภายในช่วงเวลาของการขึ้นปกติของฟัน โดยจะพบมากที่สุดที่ฟันกรามแท้ล่างซี่ที่ 3 ซึ่งจะขึ้นในช่องปากเมื่ออายุประมาณ 17-21 ปี ถ้าหลังจากช่วงอายุนี้ แต่ยังไม่พบการขึ้นของฟันที่ปกติ จะให้การวินิจฉัยว่าเป็นฟันคุด การผ่าฟันคุด เนื่องจากฟันคุดเป็นฟันที่มีฟันเนื้อเยื่อหรือกระดูกปิดขวางอยู่ จึงไม่สามารถใช้คีมจับถอนได้อย่างฟันปกติ จึงต้องใช้วิธีผ่าเหงือก ตัดกระดูก และตัดฟันออกทีละชิ้น จึงสามารถเอาฟันคุดออกมาได้ทั้งหมด โดยไม่ทำอันตรายต่อฟันข้างเคียง หรือส่วนอื่นที่อยู่ใกล้เคียงบริเวณนั้น ทั้งนี้การผ่าฟันคุดไม่จำเป็นต้องรอให้เห็นฟันขึ้นก่อน ซึ่งตามปกติ ฟันกรามของคนเราจะมีฝั่งละ3ซี่ด้วยกัน โดยซี่แรกจะขึ้นตอนอายุประมาณ 6 ขวบ ซี่ที่ 2 จะขึ้นตอนอายุ 10-11 ปี ส่วนซี่ที่ 3 จะขึ้นตอนช่วงอายุ 18 ปี หากซี่ที่ 3 ยังไม่โผล่ขึ้นมา ก็ให้ไปตรวจเอ็กซเรย์และทำการผ่าตัดได้เลยค่ะ ไม่ผ่าฟันคุดได้หรือไม่ คำตอบที่ทันตแพทย์มักจะให้ก็คือควรจะผ่าตัดออก เนื่องจากบริเวณที่เป็นฟันคุด มักจะทำความสะอาดได้ยากค่ะ มักจะมีเศษอาหารสะสมอยู่ที่ช่องว่างระหว่างฟันคุดกับฟันซี่ข้างเคียง ทำให้เหงือกที่คลุมฟันอักเสบได้ค่ะ และยังทำให้ฟันซี่ข้างเคียงผุหรือเป็นโรคเหงือกได้ด้วย นอกจากนี้ ฟันคุดยังอาจทำให้เกิดอาการอักเสบของเหงือก ปัญหาฟันล้มเก ฟันข้างเคียงผุ และยังอาจทำให้เกิดถุงน้ำรอบฟันคุดได้ด้วย ทำไมต้องผ่าฟันคุดก่อนอายุ 25 ปี เนื่องจากบางครั้งผลของการผ่าฟันคุดก็อาจทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อน อย่างอาการชาบริเวณริมฝีปากล่างและคาง โดยอาการดังกล่าวเป็นผลจากการบาดเจ็บของเส้นประสาทที่มาเลี้ยงฟันในขากรรไกรล่าง ซึ่งบางครั้งพบว่าเส้นประสาทนี้อยู่ใกล้ชิดกับฟันคุดมาก จนไม่สามารถแยกออกจากกันได้ค่ะ อาการชาก็อาจจะคงอยู่เป็นวัน เดือน หรือเป็นปี ก็ขึ้นอยู่กับระดับความรุนแรงของการบาดเจ็บต่อเส้นประสาท แต่อาการชาจะไม่รบกวนต่อการดำรงชีวิต หรือการรับรู้รสชาติอาหารแต่อย่างใด ดังนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงอาการชาดังกล่าว ทันตแพทย์จึงมักแนะนำให้ผ่าตัดฟันคุด ในวัยรุ่นอายุประมาณ 18-25 ปี เนื่องจากรากฟันจะยังไม่ยาวจนไปชิดกับเส้นประสาทนั่นเองค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ